ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็เอาใจ หยุดนิ่งๆ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างสบายสบาย ตรึก นึกเป็นภาพ นึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือตรึก นึกถึงองค์พระใสๆ ใจ หยุดลงไปในกลางองค์พระใสๆ หรือวางใจนิ่งๆเบาๆ สบายๆ ให้ใจหยุดนิ่ง ค่อยๆวางเบาๆ สบาย แต่ถ้าใคร เวลาทำความรู้สึกในท้อง อดจะก้มมองไม่ได้นะหรือเหลือบตาลงไปมอง แล้วทำให้มึนศีรษะปวดกระบอกตา แล้วก็ ทำให้ ใจมัน ไม่ละเอียด เราก็อาจจะเริ่มต้นจากจุดที่ เรารู้สึกสบายก่อนก็ได้ ซึ่งทางเดินของใจมันมีตั้ง เจ็ดฐาน เราจะเริ่มจากฐานที่หนึ่ง ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาก่อนก็ได้ หรือสบายที่ฐานที่สองที่หัวตา เหล่าตาหัวตาตรงน้ำตาไหล หญิงซ้ายชายขวาอย่างนั้นก่อนก็ได้ หรือกลางกักศีรษะ ฐานที่สาม ระดับเดียวกับหัวตา หรือเพดานปากฐานที่สี่ ช่องปากอาหารสำลัก หรือปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่ห้า เนี่ยแล้วก็ ให้ สังเกตดูว่า เราวางใจ ตรงไหนเนี่ยมันสบาย ก็เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะ แต่ก็ต้องให้รู้ว่าเป้าหมายของเรานะ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เรารู้อย่างนี้ หรือหลับตาแล้วเราก็นิ่งๆไม่กังวลเรื่องฐานก็ได้ อย่างนี้ไปก่อน แต่ตอนสุดท้ายมันนิ่งแล้วมันก็จะมาลงมาที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แต่พอเวลาเรา อยู่ในอิริยาบถอื่นลืมตา ก็ควรจะฝึกทำความคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด คือนึก มองไปในกลางท้องนะ โดยไม่ต้อง เหลือบในตาลง ลูกในตาก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ทำความรู้สึก อย่างนั้น เมื่อเราลืมตานะจ๊ะ ให้ใจเนี่ยมันคุ้นเคย แต่ก็มีข้อสังเกตว่า ถ้ามันตึง ระบบประสาทกล้ามเนื้อมันตึงมันเกร็งมันเครียด ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชา เราก็อย่าไปฝืนทำ แต่ไม่ใช่เลิกทำ อย่าไปฝืนทำแบบแบบอย่างนั้นต่อไป แต่ว่า อย่าถือโอกาสเลิกนั่งไปเลยก็ไม่ใช่ ให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ ตั้งแต่ปิดเปลือกตา หลับปิดเปลือกตาระดับขนาดไหนเนี่ย รู้สึกสบาย แล้วเราก็เริ่มไล่ฐานลงไป จนไปถึงจุดที่ เราพึงพอใจ รู้สึกสบาย ก็อยู่ตรงนั้น แต่ตอนสุดท้ายก็ต้องมาลงที่ฐานที่เจ็ด นี่คือ แบบฝึกหัดของเรา นะจ๊ะ แล้วก็เป็นข้อสังเกต ซึ่งมันหนีไม่หนีหลัก ว่ามันตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป ถ้าหย่อนมันจะฟุ้ง ไปเรื่อยเปื่อย หรือไม่ก็หลับเผลอพลอยไป ถ้าถูก หลักวิชาแล้วมันจะนิ่ง เบาสบาย นั่งแล้วมันไม่เบื่อ เวลาจะหมดไปอย่างรวดเร็ว นั่นคือข้อสังเกตว่าเออเราทำถูกวิธีการแล้ว ก็ให้รักษาใจที่หยุดกับนิ่งๆเอาไว้ให้สม่ำเสมอนะจ๊ะ ให้นิ่งอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องเวลา ภารกิจ การงาน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่นอกจากนี้ เราฝึกหยุดฝึกนิ่งให้ดี นี่คือสูตรสำเร็จ หยุดต้องหยุด กับนิ่ง เฉยๆมันถึงจะเข้าถึง หลักมันก็มีอยู่แค่นี้ เพราะนั้นที่เรายังเข้าไม่ถึงเพราะมันยังไม่หยุด หรือ หยุดแต่มันยังหยาบอยู่ หยุดแบบกดๆแต่ถ้าหยุดอย่างสบายนั่นแหละ เพลิน มีความสุขสนุกกับการ นั่งสมาธิ อย่างนั้นแหละถึงจะถูกวิธีการถูกหลักวิชา ต้อง สังเกตนะลูกนะแล้วก็ปรับปรุง ให้อยู่ในภาวะที่ สบาย นิ่งอย่างสบาย ทำใจเย็นๆ ผู้ที่ทำไม่ได้ก็มีอยู่แค่ สองประการเท่านั้นแหละ คนตายคนบ้าอะไรพวกนั้น เพราะเขาสูญเสียในระบบการรับรู้ไปแล้ว ถ้าคนดีๆเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่อง ระบบประสาทจิตใจอะไรต่างๆเหล่านั้น ต้องเข้าถึงทุกคน ไม่เข้าถึงเนี่ยเป็นไม่มีนะจ๊ะ ถ้าเป็นคนดีๆเนี่ย ที่ไม่ สูญเสียระบบ ประสาทการรับรู้แบบคนบ้าอะไรพวกนั้น ต้องทำเป็นทุกคน เพราะว่า พระธรรมกายท่านก็อยู่ในตัวของเรามีอยู่แล้วนะ ท่านอยากมาให้เราเห็นใจจะขาดทีเดียวถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะ คือพร้อมที่จะให้เราเห็นเสมอ พร้อมที่จะผุดผ่านมากลางกายเรา ดวงใสๆนี่ก็เช่นเดียวกัน พร้อมเสมอเนี่ยอยากจะให้เราเห็น แต่เราก็ต้องทำให้มันเป็น ทำให้มันถูกหลักวิชา คือต้องหยุดต้องนิ่ง สบาย ลองฝึกดู ฝึกหยุด นิ่ง เฉยๆอย่างสบาย นึก องค์พระได้แล้วก็นึก นึกดวงแก้วได้แล้วก็นึก นึกแล้วมันตึงหรือนึกไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนึก นิ่ง อย่างเดียวอย่างสบายสบาย แล้วก็มือที่วางเนี่ยนะต้อง วางพอดีที่หน้าตักของเรา กล้ามเนื้อทุกส่วนต้องผ่อนคลาย ตั้งแต่ศีรษะเรื่อยไปเลย กระบอกตา คอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ผ่อนคลายไป ลำตัวของเราถึง ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าก็ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวให้ คลาย แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ว่างๆนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไม ให้ใจใสๆลองค่อยๆทำดูนะลูกนะ ค่อยๆวางใจเบาๆอย่าเหลือบ อย่าชำเลืองหรือเหลือบตาลงไปในท้องอย่าไปกดลงไป แค่ ทำความรู้สึก การเห็นทางใจ จะต่างจากการเห็นด้วยลูกในตา ตอนแรก คือลูกในตาเนี่ยมันพอลืมตาก็มองเห็นเลยแต่ใจเนี่ยมัน ค่อยๆเห็น แล้วแต่ ความคุ้นเคยกับสิ่งนั้น คุ้นเคยมากมันก็เห็นง่าย ไม่ค่อยคุ้นเคยมันก็ นึกไม่ค่อยจะออกอะไรอย่างนั้น แต่จะอะไรก็ตามหลักวิชาก็อยู่ที่นิ่ง หยุดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆอย่าไปคำนึงถึงความมืด แล้วก็อย่าไปเร่งให้มันสว่างเร็วๆมันก็ต้องมีขั้นมีตอนของมันอย่าไปลัดขั้นตอนเนี้ย ยาก แล้วก็อย่าเอาตัวของเราไปเปรียบเทียบกับ เพื่อน กัลยาณมิตรบางท่านที่ พอเขาหลับตา แม้มาใหม่ๆเขาก็นึกถึงดวงหรือองค์พระได้ ปัจจุบันหยาบๆเราก็จะมีความรู้สึกว่า เราเพิ่งพาเขามา เรามาก่อนเขาได้ซ้ำ เขาเพิ่งมาแต่ทำไมเขาเห็น ปัจจุบันนี้เราเห็นเพียงแค่นี้แต่แต่ย้อนหลังไปเนี่ย สาวไปเรื่อยๆในอดีต กว่าที่เขาจะง่าย ในวันนี้ มันก็ยากมาก่อนในอดีต แต่ก็ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง เมื่อบุญส่งผล มันก็พลึบขึ้นมา วางใจถูกส่วนถูกหลักวิชา มันก็พลึบขึ้นมาได้ เราจะมองแค่ สั้นๆไม่ได้ ว่าเพิ่งพาเขามาแล้วเขาเห็นก่อนเรา ไอ้ที่เราช้ากว่าเขาก็เพราะที่ผ่านมาในอดีต เราทำผุบผุบผุบโผล่เนี่ยไม่ต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นชาตินี้เราก็ต้องมา แก้ไขใหม่ ปรับปรุงใหม่ แต่มันก็ไม่ใช่ยากมาก มันยากพอสู้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายมาก มันก็ง่ายพอดีพอดี ถ้าวางใจได้นิ่งๆถูกหลักวิชา มันก็ง่าย ก็จะทำได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราฝึกให้มันหยุด นิ่งเบาๆ สบาย วางใจเบาๆ นิ่ง เดี๋ยวกายก็จะเบาไปเอง ต้องนิ่งๆ สบาย ฝึกหยุดนิ่งๆ ให้ใจใสๆ ให้ใจนิ่งๆ นะจ๊ะ อย่างสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลายระบบประสาทกล้ามเนื้อนะ ค่อยๆ ประคับประคองใจ อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด คือนิ่งเฉยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ นิ่ง สบาย ผ่อนคลาย